วันนี้อากาศดีจัง ฉันหวังว่าจะเจอฮีโร่สักสองคนนะ งั้นวันนี้เราไปล่าฮีโร่กันดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไปด้วยล่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เข้าไปเลยเจ้าพวกฮีโร่ ก่อนอื่นก็เริ่มจากแกก่อนเลย เจ้าไซตามะ ตามด้วยลูกศิษย์ของแกยังไงแล้ว เจ้าจีนอตนี่ไงล่ะ ทุ่มสแลม นั่นมันไซบอกมรณะ จีนอตคาร์ดเอสนี่นะ อีข้าขอทุบหน่อย อย่าหวังว่าจะรอดจากเงื้อมือของข้านะ ไอ้เจ้าพวกฮีโร่ นี่ไง เข้ามาเลยย่าโดนทุบไปเตะ ขอฟันศอกหน่อย นี่ไงเล่า ไซตามะเหรอ มานี่หน่อยข้าขอทุบทีหนึ่ง <laughs> เลียงตัวกันเข้ามา เจ้าพวกฮีโร่ ทุ่มสแลม <laughs> อย่าบอกนะว่าสมาคมฮีโร่อย่างพวกแกนะมีน้ำยากันแค่นี้นะ เข้ามานี่จะไปไหน เจ้าพวกฮีโร่ ทุบให้ ต่อยไปหนึ่งทีทุบอีกทีทุบ ลูกก็ทุบอีกที ตายไปซะ เจ้าพวกฮีโร่ หวังว่าพวกแกจะรอดไปได้แม้แต่คนเดียว นี่ไงเอาไปชิม จะไปไหน ขอทุบทีหนึ่ง <laughs> มานี่ฮีโร่ แล้วก็ทุบอีกที พวกแกน่ะเป็นแค่ มดแมลงแค่นั้นแหละ นี่ไง จะหนีไปไหน ไม่พ้นหรอกไอ้หนุ่ม ทุ่มสแลมยังไงเล่า <laughs> ทุ่มสแลมอีกทีหนึ่ง ข้าขอทุบหน่อย ทุบอีกทีหนึ่งเจ้าพวกฮีโร่ ไปเรียกมาให้หมดสมาคมเลยพวกแกนะ คิดจะฟันข้าอย่างนั้นเหรอโซนิก มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนี่ไงเล่า แกมันก็แค่ไอ้พวกแมลงแค่นั้นละ เข้ามาเลยหมวกฟางลูฟี่ เออ แกกดอันติใช่ไหมงั้นข้าก็ ทุบได้เหมือนกัน นี่ไงเล่าเจ้าหมวกฟางจะไปไหนขอทุบทีหนึ่งเตะแล้วก็ทุบยังไงเล่า <laughs> ยังไม่หมดหรอกนะ นี่ไงล่ะตายไปซะ ทุบอีกทีหนึ่งเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร นี่ไงเราต่อหน้ากาโร่ผู้นี้ ไม่มีใครที่จะหนีรอดไปได้ ข้าขอ ทุบเจ้าอีกทีนึงหน่อยนี่ไงล่ะนี่ไงแล้ว ยกสแลม <laughs> มากันให้หมดเลยเจ้าพวกฮีโร่พวกแก ต้องตายด้วยน้ำมือของข้ากาโร่ผู้นี้ยังไงล่ะ ทุบเขาให้เป็นไงเอ้า มาดิ ขอจับหน่อย ทุบไปให้ทุบแล้วก็ทุบอีกทีหนึ่ง พวกแกน่ะนะ ไม่ได้ตายดีแน่นอน ไซตามะอยู่ไหน ไปเรียกมันมา ข้าอยาก จะสู้กับไซตามะ พวกแมลงอย่างพวกแกไม่ขนามือข้าหรอก กาโร่ผู้นี้จะเป็นคนจัดการมันเองไอ้ ทุบแล้วก็ ทุบเขาให้เป็นไงเล่า พวกแกนะ จะไม่ได้รอดสักคนเดียว มานี่ แล้วก็ทุบอีกทีหนึ่งเหยียบแล้วก็โดดทุบเขาให้ไอ้พวกฮีโร่ ไปเรียกไซตามะมา